รายได้ข้อนี้เราเรียกว่ารายได้ แมทชิ่ง แมทชิ่ง ก็คือรายได้ของลูกเรา รายได้ของหลานเรา รายได้ของเหลนเรา เมื่อกี้เจนเนี่ยน่าจะเข้าใจนะ หลายคนพอยกตัวอย่างเมื่อกี้ไปเนี่ย น่าจะเริ่มมองเห็นภาพไอ้เรื่องเจน1เจน2คืออะไรใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันจะมีข้อกำกับข้อกำหนดอยู่ว่าถ้าเกิดเราเป็น S เนี่ยเราจะได้แค่2เจนของรายได้ลูกเราหลานเรา 10% นะ แล้วถ้าเกิดเราเป็น M เขาจะให้เรา3เจน ถ้าเกิดเราเป็น L เขาจะให้เรา4เจน แต่ถ้าเกิดเราเป็น XL เขาให้เรา5เจนเลย5เจนคือโดยเฉพาะเจนที่1เขาให้เราถึง 20% ของรายได้ลูกเรานะครับ ดังนั้นรายได้ของลูกเราเนี่ยมาจากรายได้ค่าบริหารเมื่อกี้นี่แหละ ที่มีการคะแนน balance กันแล้วก็เอามาคูณ 40 40 นั่นแหละครับ เขาจะเอารายได้ข้อนั้นมาคำนวณเป็นรายได้ของเราด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับยกตัวอย่างนะ ถ้ากรณีลูกเราเป็น XL ลูกเราก็เป็น XL ด้วยนะ แล้วลูกเราเนี่ยเขามีคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวาตามรูปแบบนี้เลย ก็แปลว่าเขามีคะแนนฝั่งซ้าย 75,000 มีคะแนนฝั่งขวา 100,000 ก็ระบบคำนวณรายได้ออกมาตามนี้เลย วิธีการคำนวณเนี่ยเราอาจจะเอาคะแนนฝั่งอ่อนหรือรายได้ฝั่งอ่อนฝั่งเดียวก็ได้ หรือจะเอารายได้ที่เขาได้จริงๆเนี่ยมาหาร2เพราะว่าเขาให้เราได้เฉพาะขาอ่อนเท่านั้นครับ วิธีคิดก็ตามนี้เลยนะ เอา 60,000 มาหาร2เท่ากับ 30,000 เอา 30,000 มาคูณ 20% เท่ากับ 6,000 แต่ถ้าเกิดเขาจะให้เรา 20% ได้คือตัวเราต้องเป็น XL ด้วยนะ ทีนี้ท่านลองคิดดูนะ ถ้าเกิดเจน1เรามีกี่คนน่ะ ผมมีเจน1ตั้งแต่ทำมาเนี่ยประมาณเก็บ600พี่ยศก็น่าจะประมาณเก็บพันอะเจน1เฉพาะเจน1นะ แล้วถ้าเกิดเจน1ของเรามีรายได้แบบนี้ทุกคนเลยเป็นไง เราก็อยากให้ลูกเรามีรายได้ใช่ไหมเพราะเราก็จะมีรายได้จากเขาด้วยเหมือนกัน คือบริษัทเป็นคนจ่ายนะ ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดเราขยายเยอะเท่าไหร่ เรามีค่าแนะนำเยอะ เรามีค่าบริหารทีมเยอะ เรามีรายได้แมทชิ่งเยอะ เป็นไงครับ3ข้อนี้น่าจะถึง100 ล้านได้ไหม อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ ถ้าทำได้เขาก็จ่ายจริงๆ แล้วยิ่งการทำไปเรื่อยๆเนี่ย องค์กรมันแตกขยายไป อันนี้ก็จะกลายเป็นรายได้ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ อันนี้คือรายได้ข้อที่3นะครับ